สรุปนะการทำบุญนั้นอย่าหลงนะ
อีกเทืออีกเทือ เสียงมันผู้หญิงเนาะ อุ้ยขบวนยาว โอ้เจ้าของเสียงอยู่นี่ครับ ไปไม่ถูกเลยครับต่อยเฮีย อีกทีอีกที เอ้า พักเหนื่อยก่อน <laughs> ตอนนี้ขอให้พักเหนื่อยก่อนนะครับมีคนช่วยสลับโอ้โหคุณผู้ชมดูครับยาวเฟื่อเลยนะฮะ นี่แหละครับเป็นการรอบโบสถ์ขนานแทนนะครับมาจาก หลายทิศทางนะครับนะโอ้ เดี๋ยว อาจารย์หิ้วนะ เดี๋ยวหิ้วนะ3 ครั้งนะเอาเป็นต้นเสียงให้นะ โอ้ ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยเสียงดังมากเลยครับ โอ้ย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  โอ้ยเสียงเยี่ยมเลยอีกรอบนะครับโอ้ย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  โอ้สายบุญพูดแล้วขนลุกเลยเนี่ย ดีนะฮะมีมงเท่งมงนะฮะตอนนี้เราก็แบบสงบนะฮะโดย3 รอบนะครับ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
เราขึ้นวัดดิ